EP ที่21มาตอนจอ <coughs> คือเรา ทางนู้นนะมันไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม อ้าว ในแผนที่มันบอกเป็นทางตัน อ๋อต้องใช้ปีกว่ะ ต้องใช้ปีกเท่านั้น มันมีปีกนะฮะผมไปดูสปอย <coughs> ผมไปดูมานะฮะมันมีปีก นี่ก็เหมือนจะเป็นเจอตัวคอยาวใช่ไหม จริงด้วย
Yaku ya.
อ๋อยังอธิบายเรื่องการกินอยู่นะ แล้วก็ปล่อยเจ๊แกไป เราก็จะขึ้นไปยัง ย่านลมนะฮะ อ้าว เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน เปลี่ยนแดนแล้วนะฮะ เป็นแดนที่ <sighs> ยังไม่มีแผนที่ด้วยเดี๋ยวเราต้องไปซื้อแผนที่ก่อน ตังฝากเจ๊แกก่อนดีฟ้ามั้ง เจ๊ผมมีตังมาฝากสักหน่อย กันซีมองเท่งกับเจ๊เข้าใจปะ
Destio, Gio.
มันมีตังเท่าไหร่200
Gio Kalala.
โอเคเจ๊ วันนี้ทำให้เราแบบ รู้สึกแบบอบอุ่นขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ อุ้ย มันพุ่งมาหาเราเลยเหรอ เกินไปปะ แค่ลองดูเฉยๆไง โอ้ไม่มีแผนที่ให้ดูว่ะ เราต้องไปหา โอ้ตรงนี้ก็ไม่มีแผนที่ว่ะ แต่ตังอยู่ข้างบนนะเห็นนะ มันเขตนี้เราจะยัง ไม่มีนะ หมดตัวกะ เราต้อง ทุกคนเชื่อไหมว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ เมื่อกี้ผมจะไม่ได้กดไอ้นี่นะ ผมจะกดยิง นั่นแหละแล้วก็ตายนะ ไปไม่ได้วะ แล้วมันอยู่ตรงไหนเราจะไปซื้อแผนที่ได้ยังไงนะ อันนี้เรา คือตอนนี้ไม่สามารถดูแผนที่ได้นะเพราะเรา ไม่มีแผนที่ เกิดมา ดินแดนแห่งดอกไม้นั่นนะ มันจะมีทางตรงไปก่อน มันจะมีโต๊ะอยู่ด้านบนเราจะไปนั่ง ผมต้องกลับไปนั่งโต๊ะก่อนนะฮะ เพื่อที่เราถ้าเกิดเราพลาดเราจะได้ไม่ต้องเกิดไกล ที่ประจำผมเลยนะฮะ <laughs> ตรงนี้คือที่ประจำใน หลาย EP เลยนะฮะ ตรงนี้เราได้กลับมานั่งโต๊ะแล้วเราจะลงไปทาง อุโมงค์ด้านข้างนั่นก่อนนะเพื่อไปสำรวจ พื้นที่กลับให้หมดเลย ตายเหมือนกันนะ ห้องมืด ถ้าจำได้น่าจะเป็นห้องมืดนะ จริงด้วย ห้องนี้เราไปเจอแค่ ซากมั้ง ผมคิดว่าเราต้องไปเอาวิญญาณสีฟ้ามา เพื่อให้มันสว่างขึ้น หลายคนจะบอก พี่เงียบทำไม ใช้สมาธิอะ ห้องมืดอันนี้ผม เอาตอนจริงเลยคือ คิดว่าต้องใช้วิญญาณสีฟ้า ด้วยนะ ต้องไปดูด้วยว่าคนอื่นเล่นห้องมืด ยังไงกันแน่ เป็นดินแดนสีขาว โอเคเดี๋ยวเราจะไปทางด้านนี้ เราเพิ่งขึ้นมานะ ไม่มีอะไรเลย ลองไม่ อ้าว โย เรากลับมาที่เดิมหรือที่ไหนวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย คนคงรู้ใช่ไหมว่าเราต้องทำยังไง ไป เฮ้ยน่าไหว อย่าลืมไปว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ อาจารย์มาแล้วแน่เลยเป็นทั้งมา นั่นไง เอาละอาจจะต้องเสียงดังนิดหน่อยนะฮะ เพราะชีวิตเราเหลือชีวิตเดียวเนี่ยนะ โอ้โห รู้สึก จะทำไงดีวะเนี่ย ตอนนี้ผมขอเข้าทีมแป๊บนะฮะ อาจจะต้องจุด EP อยู่ราวๆตรงนี้แหละ เชื่อใจคนนี้คุณวะ เอาแล้วนะ ตามที่เห็นเลยครับ แต่ว่านะ เราล่วงอยู่ด้านล่างนะ อะไรกันเนี่ย มันไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้คือทางที่เราขึ้นมานะ อ้าว อยู่ดีก็หลุดเฉยนะ เราต้องเอาเลือดเราให้ เราต้อง เดี๋ยวมาดูกันว่า เอาจริงๆแล้วยากพอสมควร แต่ว่า ยังไงเราก็ต้องใช้ ทางฝั่งนู้นเรายังไม่รู้เลยไปทำมันให้เราไปทำอะไร คือเรามาตายตรงเนี้ยเยอะไง พร้อมยัง เนี่ย ยากไหม มานี่ มานี่ดิ เราต้องรอให้มันไปทางโน้นเหรอ ยากพอสมควร เอาแล้วนะ โอ้ โอ้ ไม่ใช่เล่นนะเนี่ยเรา ถ้าเราไม่ไปอ่ะ เส้นทางมันก็ไม่เปิดไง ผมเป็นพวกที่แบบว่า เราเล่นแบบ สี่สัก10 ครั้งถึงจะแบบชำนาญ <laughs> อาจจะดูแบบ จะเล่นนานไปไหนอะไร แบบ อย่างน้อยเราก็มีชีวิต อีกหนึ่งชีวิตให้รอฮิว ก็ โอเค เป็นไง มันต้องทั้งกระโดด โอเค นั่นแหละ นั่นแหละใช่เลย ยังไม่ทันไปไหนเลย มันไม่มีที่เซฟใกล้ๆมั้งหรอ มันมีด้านล่างที่ยังไม่เปิดเห็นไหมเห็นไหม พักก่อนไหม เดี๋ยวพักก่อน เราต้องพักมือหน่อยนะแต่เพราะว่าผมมีเรียนด้วยเจอกันใหม่ใน EP หน้า EP ที่23ใช่ปะวะ